Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is.
สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง เอส อาร์ ปราโมท Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปขี่รถเล่นกันครับ
Nope.
ว่าจะไปสุไหงโกลก <laughs> ว่างๆครับวันนี้ ว่างจากงานก็อยากขับรถครับ ก็เลยจัดซะหน่อย มาลำเดียวครับวันนี้ ทีมงานก็ติดภารกิจครับทำงานกันหมดไม่มีคนว่าง ลำเดียวก็ไปได้ครับ โอ้ยกระบะซิ่งแฮเนี่ย แจ่มจังเลย ไฮลักซ์วีโก้ ตอนนี้เราก็อยู่สุไหงโกลก เดี๋ยวจะพาชมในเมืองก่อนครับ วนรอบเมืองสักหนึ่งรอบก่อน
Nope.
แล้วค่อยไปเติมน้ำมันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า นาที คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ จะเยอะช่วงประมาณเย็นๆนะครับ บ่ายสาม บ่ายสี่ ช่วงนั้นคนเยอะมากครับ ช่วงนี้คนเขากำลังทำงานครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะเยอะช่วงประมาณตอนเลิกงานนะครับ เยอะ คนเยอะ ในเมืองก็จะประมาณนี้ครับ ร้านค้า ร้านสินค้า อะไรก็มารวมที่โกลกหมดครับ ช่วงเย็นๆคนวุ่นวายน่าดูเลยครับ ที่สุไหงโกลก ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ อากาศก็ร้อนมากเลยช่วงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ตากใบนะครับ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนครับ หิวข้าวแล้วครับ กินอะไรดี เอายำมาม่าดีกว่าครับ ง่ายๆ เออเออทางนี้จอดได้ไหมวะ จอดไม่ได้แน่เลยทางนี้ อะไรนะสม ไปครับเดี๋ยวไปหาสั่ง ของกินแป๊บหนึ่ง ฝั่งนู้นก็เป็นเกาะยาวครับทะเลครับ ข้ามไอ้สะพานคอยร้อยปีไป หรือว่าจะไปหาถ่ายรูปสักนิดครับเดี๋ยว กินข้าวแป๊บหนึ่ง หิวข้าว กะมีอะไรมั่งกะ
มียำมีส้มตำแล้วก็มีน้ำ
เอายำเลยยำมาม่าเหรอ
ทะเลธรรมดา
เอาทะเลครับ
เผ็ดไหมครับ
เผ็ด
ผสมไหมเห็ดมีไก่ผสมหมดไหม
ครับผสมหมดเลย กินเสร็จเราก็ ไปหาที่ถ่ายรูปต่อครับ ตรงนี้ก็คือสะพานคอยร้อยปีครับตากใบ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นเกาะยาวครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้ครับตรงนี้ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน สักนิดนึงครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยววนไปฝั่งนู้นต่อ บรรยากาศ สุดยอด ทะเล ถ่ายรูป สักแป๊บครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปเวียนดูหาที่ใหม่กันครับ ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูก่อน
Nope.
บรรยากาศดีมากเลย เย็นๆคนเยอะมากเลยครับตรงนี้ ตอนนี้ยังร้อนอยู่คนยังไม่มาเท่าไหร่ แคบมากเลยสะพานนี้ <laughs> แต่เป็นสะพานที่สวยงามมาก <laughs> ใจดีมากเลยให้เราไปก่อน <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รอยต่อจากเกาะยาว ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดเสด็จครับ บรรยากาศ ดีมากเลย ตอนเย็นๆคนน่าจะเยอะครับตรงนี้ เดี๋ยวว่างๆต้องมาเย็นๆครับ ลมทะเลแรงมากเลย เดี๋ยวถ่ายภาพสักสองสามภาพแล้วก็กลับกันครับ พาลูกชายมาเที่ยววันนี้ วอร์มเครื่อง <laughs> ถ่ายรูปกันครับ ถ่ายรูปเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวว่างๆช่วงเย็นๆค่อยมาใหม่ครับคนน่าจะเยอะครับแถวนี้ เพราะว่าบรรยากาศดีครับ ธรรมชาติสุดยอดเลย ขากลับก็มาเจอไบเกอร์หนึ่งลำครับ น่าจะตัวพันแน่เลยตัวนี้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร ซูซูกิหรือเปล่า หล่อครับ <laughs> เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันสักนิดครับก่อนกลับ ตอนนี้ก็เหลือขีดเดียว เก้าห้าสามร้อยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาทริปที่ไหนครับวันนี้
ไม่ดิ ไปขี่รถเล่นตากใบมา
อ๋อ
<laughs> ว่างๆ เพิ่งขึ้นเหรอครับน้ำมัน
ครับผม ประมาณวัน วันอังคาร
อ๋อโอ้ผ้าร่วงครับผ้าร่วง
ไม่เป็นไรครับกลับไปว่าวันนั้นกดติดตามช่องเลยครับ
ฮ่าฮ่าขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวทำสติกเกอร์เดี๋ยวเอามาให้ ขอบคุณครับ น้องทักเมื่อวันก่อนมาเติมน้ำมัน แกบอกว่าทำช่องอยู่หรือเปล่า ก็บอกว่าทำอยู่ น้องก็กดติดตามให้ โอ้โห ขอบคุณน้องมากเลย เดี๋ยวทำสติกเกอร์ค่อยมาแจก เที่ยวสุไหงโกลกแล้วก็ ตากใบเสร็จ มาเที่ยวที่แว้งต่อครับ นี่ก็คือ อำเภอแว้งครับ เจริญดีเหมือนกันครับที่แว้ง <laughs> วอเทไปไหนวะเนี่ย วอเทไปเที่ยวอีกแล้ววันนี้ปิดร้านหรือเปล่า โอ้ไม่ปิดทีแกไปไหนไม่ทราบเหมือนกัน นี่ร้านแก วันนี้ร้านช่างเปิดหรือเปล่าไม่รู้
Nope.
เดี๋ยวเราลองไป โฉบร้านช่างสักแป๊บหนึ่ง ว่าจะไป ตึงโซ่ซะหน่อย ไม่รู้ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างก็ติดภารกิจครับทำงานไม่ว่าง เดี๋ยววันหลังเราค่อย เอารถมาเช็คใหม่ นี่ก็ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลากลับบ้าน <laughs> ออกมานานไม่ได้ เดี๋ยวโดนบ่น <laughs> ขอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ